เจริญพรอุบาสกอุบาสิกาศรัทธาญาติโยมทุกท่าน มื้อนี้ครูบาเองมาร่วมงานบุญพระเวทวัดปฐมวาสแสนอุดม ก่อนอื่นเฮาสิพาไปเบิ่งโฮงทาน เดี๋ยวครูบาพาไปเบิ่งโซนโฮงทานกันเลย ไปกันเลย อันนี้ก็คือโซนโฮงทานที่ศรัทธาญาติโยม ก็จะมีทางวัดป่าผานางห้องเนี่ยที่ได้มาร่วมมื้อนี้ ฮะ นี่โฮงทานวัดป่าผานางห้อง
มีขายอยู่ครูบา
โฮงทานบ่ล้างมือ
โฮงทานบ่ล้างมือ ล้างมันสิบ่นัว
สมาชิก
ย่านบ่ได้ขาย ได้ขาย
มีหยังแน่ มีหยังแน่
มีชาเขียว ชานม
ชาเขียว ชานม
น้ำมะอื้อ
น้ำมะอื้อ ส่วนนี้
มีชาใจบ่
มีบางเดือพร้อม
เมี่ยง
ตำหัวสิไข่
ครูบา เอาน้ำบ่ เจ้าบ่
ลองเบิ่ง ลองเบิ่งมา ลูกค้าหลายโพด บ่ทัน เอาเองโลด
อันน้ำแข็งใส่ เจ้าเอาลูก เจ้าเอา
โอ้ อากาศร้อนหลายมื้อนี้ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าว
ครูบา ครูบาสอนเนาะ นำพาเขาคือเด้อ วัดคือเด้อ ขนาดต้องไปเดินงานเนาะ
นี่ อันนี้โฮงทานสายบุญ มาจากวัดหนองป๋อง นี่ มีแต่คนหน้าตาดี อันนี้โฮงทานยังอันนี้
หมดแล้ว
หมดแล้ว ขายยังเมื่อกี้ ขายยังเมื่อกี้ โอ้ คือหมดไวแท้
ทอดขาไก่ชิ้นหมู
โอ้ สมพอจังหมดไวแล้วเนาะ
ข้าวยังเหลือหลายอยู่ ข้าวยัง
อันนี้ก็คือญาติโยมบ้านโฮงเจริญคือกัน <laughs> มาคนละโซน อันนี้โฮงทานยัง อันนี้โฮงทานยัง โฮงทานยัง อันนี้โฮงทานยัง
โฮงทานน้ำใจ
มาขายหรือมาซื้ออันนี้ มาขายหรือมาซื้อ
ขายทั้งซื้อครูบา
น้ำใจ
ล้างมืออยู่บ่ ล้างมืออยู่บ่
ล้างแล้ว ล้างซะนี่เรียบร้อย
บ่ล้าง บ่ล้าง
โอ้ คนขายน้ำหวาน ญาติโยม คนขายน้ำหวาน
นะ
อนุโมทนาสาธุบุญเด้อ
สาธุ
เด้อ เด้อ
ล้างมาแล้ว
อนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อ
เฮ็ดเป็นเงินเด้อ ได้ตักตัวที่
นี่ อันนี้แม่ค้า แม่ค้าขายน้ำ แม่ค้าขายน้ำ อนุโมทนาสาธุบุญเด้อ
เบิด เบิด เบิด
เบิดเลย
ไอ้โยกำลังเฮ็ดหยัง
ตักน้ำก่อน
ตักน้ำก่อน มื้อนี้แม่นมาขายน้ำนำแม่เนาะ
สบายดีบ่าวสุก
สบายดีบ่าวสุก
ไปขายดี
เทวดาดาวจอมเขาอินมาเวท ปล่อยเอ้ยเพียงไม่หิว ห้อยห้องเขา หอยเอ้ยขอให้ยุเสืบสร้างต้นโพพุ่มเสียง พันผิวเป็นไทยของคุณแก้วนิลพันเมืองอุดมที่ดอยกอบ ผลแพ้ไว้แสนสร้างนกคำพัน เนื้อมีกับเครื่องห้อยผักมา ผู้เทพาไปด้วยผู้ย่างแขนกับทางอินตาเจ้า อินตาเจ้ากูน่านักหนา เพื่อนี่ข้า
จังหวะฟ้าละนอสว่าง มือนี้เด็กเข้ามาฟ้าสว่างสว่างยำนอนไอ้สมาสอดไหลเดนอนวันไหน เอ่ย เส ฮึฮึฮึ คำแพงอายอยากยับเข้าใกล้จะเว้าต่อพระนางต่อพระนางละนา จังหวะคนจบจบคือน้องคนงามงามคือน้องยืมเพศไผมาสา ละนา คำแพงคนผู้งามคือน้องยืมข้าไปมายางหรือลืมเพศนกเขาหรือยืมเงาสั่งมาเทียมข้างน้องยางมายางมานั่นแหละ โอ้ย เด้ โอ้ ขอบคุณใจหลายๆเด้อสำหรับรางวัล